ก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ อยู่กับผมไวแบงค์นะ วันนี้ผมจะมาสอนทำ Midnight นะ แบบไม่ละเอียดนะฮะ โอเค เราไปเริ่มกันเลยนะฮะ โดยสิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือให้คุณมาตรงที่ Midnight ยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ให้คุณกดคุยกับ Midnight นะฮะ พอคุณกดคุยไปเรื่อยๆนะ มันก็จะมีตารางแถบ skin เต็มไปหมดเลยนะฮะ ก็ให้เราโฟกัสที่ข้างล่างนี้นะ ไอ้ค่า ห้าเปอร์เซ็นต์ worthiness เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็ ยี่สิบ โทเค็นเนี่ย มันจะได้ ห้า soul ใช่ไหมฮะ ซึ่งอันนี้แหละสิ่งสำคัญที่เราจะมาเอาก็คือมาเอาดวงวิญญาณนะฮะ ก็เราไปเริ่มการหาดวงวิญญาณแบบว่าสไตล์แบบง่ายๆ โดยดวงวิญญาณเนี่ยเอ่อเราสามารถหาได้จาก Lost Soul นะฮะ ซึ่งมันจะเกิดรอบ map นะ ก็เดินหาก็เดี๋ยวก็เจอเองนะฮะ คือเวลามันเกิดเนี่ยมันจะแบบไม่ได้โผล่มาให้คุณเห็นเลยนะ คุณต้องเดินเข้าไปใกล้ๆมันก่อนนะ ถึงมันจะปรากฏมาให้คุณเห็นเองนะฮะ แล้วก็เก็บเลยนะ ซึ่ง Lost Soul เนี่ยมันจะได้ทีละหนึ่งเท่านั้นนะฮะ ก็ ก็นั่นแหละฮะ ไปฟาร์มตังฟาร์ม worthiness น่าจะคุ้มกว่านะฮะ ก็ต่อไปนะ ไอ้ค่า worthiness เนี่ยหาได้จากไหนนะฮะ ก็เราก็ไปหากันเลยนะฮะ ซึ่งไอ้ค่า worthiness เนี่ยหาได้จากกล่อง เอ่อ ทั่วๆไปนะฮะ เนี่ย กล่องอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะให้มาอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ และ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าดวงคุณดีหน่อยอาจจะได้ ศูนย์จุดห้า นะฮะ ถ้าดวงคุณแย่มากๆก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ก็ วิธีนี้ก็ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ฮะ ถ้าเกิดคุณ เอ่อ ขี้เกียจรอ Silver Charlotte นะฮะ โอ้ผมลืมบอกนะฮะว่า worthiness หาได้แค่กล่องธรรมดานะ ไอ้ส่วนที่เป็นกล่องสมบัติอันนั้นน่ะ ที่ต้องใช้กุญแจอ่ะ อันนั้นจะไม่ได้ worthiness นะ ผมลองแล้ว ก็ Silver Charlotte จะเกิดอยู่ที่ตรงนี้นะฮะ เนี่ย เกิดตรงนี้เลยนะฮะ ก็ถ้าคุณฆ่า Silver Charlotte ได้เนี่ย คุณจะได้ worthiness นะฮะ หรือค่าความโชคดีนะ อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็เยอะนะฮะ ก็แนะนำให้มาตีบอส Silver Charlotte นะ ถ้าเกิดคุณอยากฟาร์มค่า worthiness นะฮะ เพื่อเอาไปแลก soul นะฮะ ส่วน เอ่อ จะมีอีกบอสตัวหนึ่งนะ ก็ได้ว่าค่า worthiness เหมือนกันนะฮะ ก็คือโจทาโร่นะฮะ ก็ผมไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่นะ ก็บอสโจทาโร่เกิดตรงไหน เกิดตรงนี้นะฮะ จะเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะ เกิดตรงนี้นะฮะ ก็นั่นแหละฮะ วิธีฟาร์มค่า worthiness นะฮะ ต่อไปเราไปฟาร์มสอนฟาร์มตังนะฮะ ก็วิธีฟาร์มตังนะสำหรับผมนะ ก็คือผมนั้นจะใช้วิธีในการไปเซิร์ฟหลักนะ แล้วก็ไปตีบอสโจทาโร่นะฮะ แล้วก็เก็บกล่องให้ทันนะ คือกล่องโจทาโร่เนี่ยมันจะเป็น drop เป็น erotic นะฮะ erotic เป็นกล่องระดับที่หายากที่สุดในเกมนะฮะ ก็คือมันจะได้อยู่เงินเงินอยู่ที่ สองพันห้าร้อย โทเค็นอยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า หรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้แล้วล่ะ แต่เอาเป็นว่าผมจำได้ว่ามัน drop เงิน สองพันห้าร้อย ฮะ คือถ้าคุณตีบอสโจทาโร่เนี่ย ถือว่าได้เงินเยอะนะฮะ ถ้าคุณเก็บกล่องทันนะ ถ้าเก็บกล่องไม่ทันก็ หาเซิร์ฟใหม่ฮะ แค่นั้นแหละ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือให้คุณเอ่อเอาบาเรลอ่ะ หรือเก็บกล่องมันจะได้ตังค์นะ บาเรลคืออะไร บาเรลเป็นกล่องนะฮะ เป็นเหมือนไอ้ถังหรืออะไรสักอย่าง ถ้าคุณเอาไปขายนะ จะได้ตังค์อยู่ที่ห้าร้อยนะ ก็เยอะแหละ ประมาณนั้นอ่ะ ก็ถือว่าเยอะ แล้วก็คุณสามารถได้เงินจากกล่องทั่วไป แล้วก็กล่องสมบัตินะ ก็ได้ตังค์เยอะอยู่นะ แต่ผมแนะนำว่าให้ไปหาถังบาเรลอ่ะ ถังอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาไปขายน่าได้เงินอยู่ที่ห้าร้อยก็ คุณก็ทำฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆ หรือจะไปตีบอสโจทาโร่ที่เซิร์ฟหลักก็ได้นะฮะ ถามว่าโทเค็นหาได้จากไหนนะ โทเค็นนะ หาได้จาก เอ่อ Erotic Loot นะ ของโจทาโร่นะ บอสโจทาโร่ กับ อ่า ตีพวก bandit กับ thug นะ ที่มันจะ drop เป็นกล่องแฟนตาซีอ่ะ กับ erotic นะ ซึ่งไอ้สองกล่องเนี้ย drop ยากมากเลยนะ ก็ผมแนะนำว่าไปตีบอสโจทาโร่นะฮะ ถ้าเก็บกล่องทันนะนะ ส่วนอีกวิธีนึงก็คือไปตีบอสคำสาปนะ ไม่ใช่บอสสิมอน มอนคำสาปนะ คือมันจะมันจะเกิดก็ต่อเมื่อทุกๆห้านาทีนะฮะ ถ้ามันเกิดคุณก็ไปตีนะฮะ ซึ่งมอนคำสาปปัจจุบันมีห้าตัวนะฮะ ก็ไปตีกันเอาเองนะ ถ้าตีแล้วคุณก็จะได้โทเค็นมานะฮะ ก็มันแล้วแต่นะฮะว่าตัวไหนมัน drop token เท่าไหร่นะ บางตัวก็ drop ยี่สิบ บางตัวก็ drop ห้า บางตัวก็ drop สิบนะฮะ ก็ ก็นั่นแหละฮะวิธีหาโทเค็น ก็หลังจากที่คุณฟาร์ม token worthiness แล้วก็เงินเสร็จนะฮะ ก็ให้คุณแลกเป็น soul ให้ถึง สองพัน นะ พอได้ถึง สองพัน นะ ให้คุณมาที่ถ้ำนี้นะ ที่จะมีชายสุดเกเรที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะฮะ แล้วก็เข้าถ้ำไปนะฮะ พอคุณเข้าถ้ำมาเสร็จนะ มันจะมีเป็นเหมือนก้อนหินหรืออะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ มันจะมีให้เรากดไป Lead the way นะฮะ ก็คือไปสถานที่ต่างโลกนะฮะ ก็ผมบอกไว้ก่อนนะว่าคุณต้องใช้ Stand Red นะในการไปเท่านั้นนะ ถ้าคุณใช้พวกไอ้โทจีเอ่อมิดเฮเว่นอะไรก็ตามเนี่ยมันไปไม่ได้นะ Stand Red คืออะไร Stand Red ก็คือเอ่อตัวละครที่ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ไม่มี Stand ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ก็พอคุณกดปุ๊บน่ะ มันจะพาคุณไปต่างโลกหรือสถานที่อะไรสักสถานที่หนึ่งนะ ให้คุณเดินตามทางไปเรื่อยๆนะ มันจะมีปุ่มให้กดนะ ให้คุณกดค้างนะ พอกดค้างเสร็จ คุณก็จะได้ Midnight นั่นเองนะฮะ ส่วน สองพัน soul ที่คุณฟาร์มมาทั้งหมดมันก็จะหายไปเลยนะ ก็แค่นั้นนะฮะวิธีทำ Midnight นะ ก็เผื่อมีคนสงสัยว่าแล้วไอ้การ์ดที่ Midnight มันขายให้เราสามร้อยเนี่ย มันเอาไว้ทำอะไร ก็คือมันเอาไว้ตีบอสนะฮะ ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเราตีบอสใช่ไหม แล้วตายเนี่ย มันจะ drop เป็น Undying of Flame อะไรสักอย่างนี่แหละ พอคุณกดเอ่ยกดรับใช่ไหม แล้วกดใช้อ่ะ มันจะได้ Midnight แต่ว่าตอนนี้ถ้าคุณกดใช้เนี่ย มันจะได้ฉายาแทน ซึ่งถ้าใครจะมาเอาฉายาเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ใช้ Stand Red นะ เพราะว่าผมขอเตือนอย่างหนึ่ง ถ้าคุณไม่ใช้ Stand Red เนี่ย คือ Stand นั้นจะหายไปเลยนะ คือสมมุติว่าคุณเอาโกโจประมาณเนี้ยโกโจแล้วไปตีบอสเนี่ย มันจะไม่เอาโกโจไปตีนะฮะ มันจะไม่ให้เอาโกโจไปตี มันจะให้เป็น Stand ที่เป็นแบบเคียวไม้อะเป็นเคียวไม้แบบค่อนข้างที่จะโซกังนะฮะ เอาไปตีบอส ซึ่งบอกเลยว่าบอสเลือดเยอะมากและตียากมากด้วยนะฮะ ก็ถ้าคุณไม่เอา Stand Red มามาใช้ตัวนั้นจะหายไปเลยทันทีนะฮะ ซึ่งถ้าจะตีบอสเนี่ย มันตีได้แค่สามรอบนะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะ กับการตีบอสเพื่อเอาฉายานะ เพราะว่าบอสมันตียากมาก แต่มันก็มีคลิปเอ่อคนไทยหรือกับคนฝรั่งสอนเอ่อตีบอสอยู่นะ ก็ไปหาดูกันเองนะ ไม่ต้องมาดูคลิปผม โอเค คลิปนี้มีแค่นี้แหละ บ๊ายบายครับ